ท่านที่ต้องการจะสร้างเมนูสำหรับคลิปวิดีโอที่สร้างมาจาก Camtasia Studio แล้วก็ต้องการจะทำแบบมีเมนูย่อยด้วย ให้ทำอย่างนี้ คลิกไปที่เมนู Tool Studio เลือก Camtasia Menu Maker เลือกไปที่ Create a new project using the wizard แล้วก็คลิกโอเค จากนั้นก็เลือกแม่แบบที่ต้องการ หรือจะใช้แม่แบบ เปล่าๆก็ได้ คลิก Next ในกรณีที่ต้องการจะทำเป็นแบบ เมนูย่อย ให้คลิก Next จากนั้นก็มาใส่ Title แล้วก็คลิก Finish ตอนนี้ก็จะได้ ตัวเมนูเปล่าๆ เมื่อเราต้องการจะทำเมนูย่อย อย่างเช่น ต้องการทำเมนูย่อยเรื่องอะไร หรือ อาจจะเป็นเกี่ยวกับโปรแกรมก็ได้ สมมุติว่าเรามีวิดีโอ training เกี่ยวกับโปรแกรมหลายๆโปรแกรม ในแต่ละโปรแกรมก็จะมีวิดีโอสอนต่างๆกัน ในการทำเมนูเราก็จะทำเป็นเมนูย่อย โดยหัวข้อของเมนูก็จะเป็นชื่อ ของแต่ละโปรแกรม การจะสร้าง หัวข้อเมนูย่อย เราก็คลิกไปที่ เมนู Property ก่อน ไปที่ Content จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ Add Sub Menu โดยป้อนชื่อโปรแกรมต่างๆที่ เราทำวิดีโอไว้หรือว่าจะเป็นหัวข้อของเมนูหลัก อย่างในตัวอย่างนี้ต้องการจะทำเป็นหัวข้อ ของเมนู Windows 7 ก็ใส่เข้าไป นี่ก็จะเป็น Microsoft Word อันนี้ก็จะเป็น เมนูย่อย เมื่อเราคลิกโอเคไป มันก็จะมี เมนูของโปรแกรมต่างๆ ต่อไปเราก็จะไป สร้างหัวข้อของ คลิปวิดีโอย่อยในแต่ละเมนู วิธีทำให้คลิกไปที่ Toggle Map View เราก็จะเห็นโครงสร้างและโครงสร้างของเมนู อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เราเปิดเข้ามา ต่อไปเมื่อเราเลือกไปที่รายการไหน สมมุติว่า Camtasia Studio มันก็จะมาที่หน้าต่างนี้ หรือคลิกไปที่ Windows 7 มันก็จะมาที่หน้าต่างนี้ ในแต่ละหน้าต่าง เมื่อเราต้องการจะทำเมนูของคลิปวิดีโอที่หน้าต่างไหนให้เราคลิกไปยังหน้าต่างนั้น สมมุติว่าต้องการจะทำคลิปวิดีโอที่ Windows 7 ก็คลิกไปที่ Windows 7 จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มนี้ แล้วก็ไปที่ Content จากนั้นเราก็ไปคลิกปุ่มเพิ่มไฟล์ สมมติเพิ่มไฟล์เข้ามา อันนี้ก็จะเป็นสมมุติเฉยๆอันนี้ก็จะเป็นส่วนของคลิปวิดีโอที่เมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วคลิกไปยังเมนูของ Windows 7 ก็จะมาพบกับรายการนี้ หลังจากที่เราได้สร้างมาแล้วต้องการจะทดสอบก็คลิกไปที่ปุ่มนี้ คลิก Next คลิก Yes คลิก Finish เราก็คลิกไปที่โปรแกรม Training เราก็จะพบกับเมนู สมมุติว่าต้องการจะดูคลิปวิดีโอใน Windows 7 ก็คลิกไปยังเมนูของ Windows 7 เราก็จะพบกับรายการของเมนูคลิปวิดีโอ เมื่อคลิกไปมันก็จะไปเปิดคลิปวิดีโอที่เราได้สร้างเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเฉยๆ ต่อไปเมื่อเราต้องการจะไปทำที่รายการอื่น ก็คลิกไปที่ปุ่ม Toggle View สมมติจะไปเพิ่มเมนูของ Camtasia Studio บ้าง เราก็คลิกไปที่ปุ่มนี้ แล้วก็ไปที่ Content จากนั้นก็ไปสร้างเมนูเพิ่มไฟล์เข้ามา นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการทำเมนู ในส่วนของเมนูนั้นหลังจากที่เราสร้างไปแล้ว เมื่อเราคลิกไปยังรายการ มันก็จะมีปุ่ม Home หรือว่า Main Menu หรือว่าย้อนกลับไปที่หน้าที่แล้วก็ได้